สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งดอกไม้ ดอกฟันสิงโตค่ะ เหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้ เป็นทางเป็นยาวๆไปเลยนะคะ นี่สิได้เวลาเก็บมาเฮ็ดน้ำผึ้งแล้วนะคะทุกคนค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ ดอกฟันสิงโตนะคะเนาะ เอามาทำน้ำผึ้งนะคะทุกคนค่ะ เนี่ย ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ แต่ Roong บ่ทันได้เก็บมื้อนี้หรอกค่ะ เห็นบ่คะ ลมก็แฮงๆค่ะ มื้อนี้ลมแฮงค่ะ หนาวค่ะ เลยว่าถ้าไว้มาเก็บมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ อากาศมันเย็น ฝนน่ะคือสิตกนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือดอกฟันสิงโตนะคะ เอามาเฮ็ดน้ำผึ้งก็ได้นะคะเนาะ เอามาทำน้ำผึ้งแทนน้ำผึ้งได้นะคะ เดี๋ยวมื้อหลัง Roong สิพาเฮ็ด เหลืองเต็มหมดเลยค่ะ ตอนนี้ผึ้งกำลังออกมาหาอันเก็บน้ำหวานเนาะ หากินน้ำหวาน เกสร เนี่ยรุ่นนี้ใช้ได้แล้วนะคะเนาะ แกะเอาแต่อันนี้มันค่ะ เอาแต่ดอกค่ะ ข้างหลังนี่ เอาแต่ดอกมัน บ้านเขาเจ้าก็เหลืองนะคะ เหลือง ตอนนี้นะคะ ดอกฟันสิงโตเริ่มออกนะคะ มันก็สีเหลืองแบบอร่ามไปทั่วเลยนะคะเนาะ ต้นนี้ก็สิสูงๆนะคะ อันที่ Roong มาเก็บอันต้นมันแบบนี้ค่ะ เบิ่งแหน่ ต้นนี้ก็ออกสูงค่ะ ลมแฮงค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้ก็ใบงามๆค่ะ ใส่สิมาเก็บไปแกงอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้านก็เต็มนะคะเนาะ ฝั่งนั้นก็เหลืองอร่ามนะคะ เบิ่งอันแรกที่ลงมาเนาะ แห้งค่ะ แรดิชก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะ มันหนาวเนาะทุกคนค่ะ แล้วจักหน่อยก็สิได้กินแล้ว ตัวนี้งามๆค่ะ ตัวนั้นบ่ทันได้งอกเลยค่ะ บ่อนเก่าที่ Roong ถ่ายเบิ่ง กระเทียมก็งามแล้วนะคะ กระเทียมเริ่มงอกหมดแล้ว โอ้ย ลมพัด อันนี้ทับกระเทียมหมด กระเทียมงามค่ะ ข้างใน หอมกำลังงอกค่ะ ทุกคนค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กำลังงอกเต็มเลยค่ะ พู้นฝั่งทางนั้น เห็นบ่คะ บรรยากาศ พาไปเบิ่งฝั่งทางหลังเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ไปปลูกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้อากาศมันเย็นอยู่เลยค่ะ มันยังหนาวอยู่เนาะ มันก็ยังปลูกบ่ค่อยได้ปานใด เดี๋ยวอีกหน้าร้อนก็จะเอาอันนี้ออกค่ะ ที่มันกันลมเนาะค่ะ กันลมนี่เราก็สิเอาออก เพราะว่ามันปิดอันช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็สิได้ถอดออก ดอกเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่อันบ่แม่นลูกใหญ่ๆเด้อค่ะ เป็นเชอร์รี่น้อยเนาะค่ะ สีแดงๆ ลูกน้อยๆเนาะค่ะ พู้น ท้องฟ้ามื้อนี้ทุกคนเห็นบ่ ฝนสิตกนี่แหละค่ะ หลายแฮงโพด หนาวค่ะ Roong บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา ดอกซากุระ ซากุระรัสเซียนะ เริ่มอันนี้แล้วค่ะ เริ่มอันติดใบแล้วค่ะ ใบเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยดอกมันก็สิหล่นเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นดอก เขาเรียกหยังก่อนนะคะ ลูกสีดำๆไหมคะเนาะ Roong ก็จำชื่อบ่ได้อีกแล้ว ลืมอีกแล้ว ที่ก็เดี๋ยวตรงนี้ Roong ว่าสิมาปลูกกันถั่วฝักยาวคือเก่าแล้วค่ะ บ่ซั้นถั่วฝักยาวก็จะขยับไปปลูกฝั่งทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกบ่อนนี้ค่ะ ปลูกหน่อยเดียวนี่ค่ะ ได้ผลผลิตบักหลาย เบิ่งนะ ปลูกมันฝรั่งไว้แล้ว ได้ฝนเมื่อวานนี่ ฝนตกลงมาเนาะค่ะ งานวันเกิดน้องอลิสาก็จัดไป ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้ลูกชายกับลูกสาว Roong เด้อค่ะเด้อ อ๋อ จำชื่อได้แล้วค่ะ บลูเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ เป็นลูกบลูเบอร์รี่ หน่วยมันสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะ มันสิมีหน่วยแห้งๆเหลืออยู่ สิเป็นหน่วยดำๆแดงๆเนาะค่ะ บลูเบอร์รี่แบบพันธุ์น้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ที่มันเป็นลูกดำๆ สุกแล้วดำๆ ก็สิหวานๆ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ค่ะ อันนี้พันธุ์เดียวกันกับต้นนั้น อันนี้ลูกสิเป็นสีเหลืองๆค่ะ สุกมาแล้วลูกสีเหลืองๆ มันสิหวานๆ แล้วก็มีเม็ดข้างในเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ Roong ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Roong หน่อยเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ